ดี เค เอส ร้านขายจอยของแท้มีบริการหลังการขายต้องฉลามช็อป เอาเลยครับ ก็สวัสดีอีกแล้วโอ้โหสวัสดีทุกอันก็คือ
やれやれ。
โย นาอะไรอย่างงี้ป่ะ เอ็ม ซี King อะไรอย่างงี้ไหมแหมนะฮะก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ อยู่กับพาร์ทแปดอาจะให้นะครับ คือแบบโอ้โหของรีวายนะเท่มากนะครับรีวาย นะครับไม่รู้ว่าอะไรคนอีกคนนึงเรียกรีวายว่าอะไรสำออยสำอางอะไรก็ว่ากันไปนะครับเห็นช่วงนั้นแบบ โอ้โหเขาจิ้นครับจิ้นกับเอเลนนะครับโดนตะบัดหน้าไป ในหนังนะครับ ป่ามาคุยกับหัวหน้าฮะ เราจะทำอะไรนะครับภารกิจนี้นะฮะเนื้อเรื่องลุย โย โยโย part เจ็ดแล้วถือว่าไอ้ part แปดเออ part เจ็ดอะไรอยู่ part แปดนะครับก็ถือว่าเรามากันไกลมากๆนะครับ มันจะกี่ part แล้วเนี่ยกว่าจะจบ <laughs> นี่แม่งแปดแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
頼むよエルヴィン。巨人の正体を突き止めるのは調査兵団本来の任務でしょ。それには巨人の捕獲が
คนนี้นะครับ
絶
何度言えばわかる。捕獲作戦。巨人です。平原より近づいてきます。総員警戒態勢。
เป็น
エルヴィン、行かせてもらうよ。巨人のみんな、今。
ไปแล้ว
分団長、リヴァイ、おち。
ชิ
バカが。
ชิ
リヴァイ、
ไปฮะรอบนี้นะครับขี่ม้าเว้ย
お前はハンジを追え。
โอ้ยขี่ม้าดีกว่ามันไกลมากไม่อยากจะนี่
本隊はここで兵站拠点の設置を続ける。
มาจะมาน้อย ปะ
あのクソメガネ、世話焼かせやがる。
平地では立体機動装置は活かせない。できる限り戦闘を避けろ。
ไททันงั้นหนึ่งตัว
分かったよ。馬があれば追いつかれねえよ。
อ๋อลงมากดโอโอเค X เพื่อวิ่งเร็ว กูดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
まとめて相手してやる。
ฉันคือรีวาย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  ดูดิมันทำไมหลุดหลุดไอ้นี่วะ อย่าหันมาอย่าหันมาอย่าหันมา ตอนนี้รีไวไม่มีเพื่อนช่วยเลยครับ เออ เออตาย
俺の敵じゃない。
เฮ้ยเฮ้ยเรื่องนึง โอเค
悪いな。
โย่ไป โอ้โหโดนลุมกันแบบ นี่คือ ตัดขาทิ้งตัดขายาฮู
ヤッホー、巨人がいたよ。こんにち
ยาฮู
は。えー、君は、おーっと、危ない。
ยาฮู ยาฮูยาฮู
ハンジ分隊長、危険すぎます。お願いですからやめてください。
ยาฮู
おとなしくしてろ。まとめて立体機動できる場所まで移動するぞ。死にたくなきゃついてこい。
了解です。分隊長、行きますよ。
โอ้ยพึ่งดิจะช่วยเพื่อน
おっと、邪魔しないでほしいな。
จะช่วยเพื่อนเออ
悪いね、リヴァイ。
เออ เออ เออตัดขา แก๊สหมดอีกแล้วอะไรวะแก๊สหมดอีกแล้วเนี่ยแก๊สหมดแก๊สหมดโอ้โหดาบแตกอีก โอเค ดาบแตก เติมแก๊ส เป็นดาบ
仕方ないな。他を探そう。
ไป เราไปขอตี้กันนะครับเดี๋ยวพึ่ง
いい検体になってくれる子はいるかな。
โย่
ヘマするなよ。
兵長、同行させてください。
くそ。あいつ、またどこかへ行きやがった。
分隊長を止められなくて申し訳ありません。
まとめて相手してやる。
เออ เออเออ ตัดขา
おとなしくしてろ。縁談。苦戦してやがるのか。
นอกกำแพงนอกกำแพง ไป มาช่วยพลทหารของเราทั้งสองคน โอ้โหม้ามีเหนื่อยด้วย
やる。
ตายโอเค
了解です。
あの縁談、
หมาอยู่ไหนวะ
ペトラから。
กูจัดการมึงก็ได้วะ
どうした悪い。
เออ
了解です。行く。
เออ เออ
おとなしくしてろ。
ตายตายไหมตายไหม ตายเออ
おとなしく。
มาด่วน ไป เอาใครสักคนก่อนสักคนหนึ่งเดี๋ยวแม่งตายก่อน ไป ฉันมาช่วยแกแล้วขู่ข้างล่างนี่แดงเลยครับ อือ
拠点設置のための物資を配送で調達中だが、巨人が邪魔だ。手伝え。
อือ อือ โอ้โหโดนตีนก่อนท่านผู้ชม ตัดแขนมัน ตัดแขนมัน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  ตัดแขนมัน
おとなしくしてくれ。
ตัดแขนมัน ตัดแขนมัน โอ้โห ไม่ไหวนะ
お前ら
กูไม่ได้
腹をくくれ。
อย่าให้ฉันเอาจริง
近くにいるはず。あれか。
เอาเรื่อง เอาใครก็ได้ครับมากับเราก่อน มาชื่อบนด่วน โอ้โหม้า ม้าเหนื่อย โอเค ลุย อีคือ
陣がうろついてて
คือ
物資を回収できん。
คือ คือคือ คือ
おとなしくしてろ。
ฐานเกตซี
ヘマするなよ、ヘマするなよ。
私も行きます。
援護感謝します。これで物資を確保できます。
すぐ次の巨人が来る。急げ。
物資を確保できたようだ。補給班、予定通り展開せよ。
โอ้โห
どうした化け物。お前ら腹をくくれ。
ลุย เออ เออ ตัดตัดนั่นแหละดีมาก
面白い面しやがる。
ไปต่อเลย
まとめて相手して。
ตายเถอะ
おとなしくしてろ。
ไป สุดท้าย ไป ของไว้ที่หลังนะท่านผู้ชม ไปลุยยาวๆอีกหกร้อยเมตรที่ไกลมาก ดูทหารเกรดเฮดหนึ่งตัวครับไม่ต้องกลัว บี หนึ่งตัว ซี สองตัว ฉันพร้อมแล้ว เร่ง
どうして化け物。
ตัดขานั่นแหละดีมาก หัว ตัด ตัดตัด ตัด โอ้เยอะนะเยอะนะ ตัดหัวมัน
どうして化け物。
ตัด ตัดขาตัดตัดขามันโอเค ตายเรียบร้อย มาเหรอ อย่าเพิ่งมาบนกันสิ ไปช่วยจุดแดงก่อน อุทหารเกรดสี่ตรงนี้เยอะมากนะครับแต่ แต่ไม่อะไรกันเลย
まとめて相手して。
ペトラ、その子を捕獲するんだ。
เออ
どうしたらダメだよ。
ฟัน
俺の
そんな無茶言わないでください、ハンジさん。
อืมอือ
おとなしくして。
อืออืมขาขาสองขาแล้ว
ペトラ、村の方へ釣り出す。
ตาย
倒して
พันแปดอะ
いいんですよね。援護します。
ไหน
どうして化け物。
อย่ามายุ่งกับแถวนี้เออ
いい子を見つけなきゃ。
おとなしくしてろ。
今会いに行くよ。
เออเออตายตาย เออเรียบร้อย
待ってください、ハンジさん。あ、行っちゃいました。
何が巨人捕獲作戦だ。勝手に動き回りやがって。
ไปช่วยข้างล่าง
巨人の捕獲、記録だとじゅうごねん以上前に成功したきりなんですよね。
ไป
悪いな。
จุดเขียว
あれは救援要請。
ไปฮะไม่ต้องไปสนใจครับ
急行します。
ไปเลย ไปสนใจไททันไปช่วยพวกก่อน ทหารคนนี้จะมีเกียรติฝีมือ นะครับ
あの縁談は
เฮ้ยไม่ได้
またクソメガネの仕業か。
อย่ามายุ่ง
あそこに
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับพวกพ้องของข้า
おるわか。
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
邪魔するなら削いでやる。
มา ไปต่อ
あいつの頭にはクソでも詰まってんじゃねえだろうな。
เรียบร้อยมาอยู่ข้างกันแล้ว เรียบร้อย นะครับเรามีแบบทหารเกรด A หนึ่งตัว B หนึ่งตัว
リヴァイ兵長、助かりました。
C หนึ่งตัว H หนึ่งตัว
すぐに物資を回収します。
ลุย
ああ、頼む。
เราไปเอาทหารคนสุดท้ายครับ ถ้ายิ่งไปเร็วน่ายิ่งได้เกรดดีขึ้น เราจะไม่สนเลยเราจะไม่สนไททัน เพราะแก๊สเราก็เหลือแก๊สเราหมดแล้วนะครับต้อง ต้องประหยัดก่อนนะฮะของเราก็ไม่ได้ไปเอากัน โอเค
まとめて相手してやる。
巨人を排除しなければ物資は確保できないか。
เออ เรียบร้อย เรียบร้อยขาขาขาดขาขาด
邪魔だ。
แขนขาดแขนขาด ตายตายตาย ตาย
おとなしく。
ตาย เรียบร้อยเข้ามาอยู่กับเราแล้ว
やる。
お手を煩わせて申し訳ありません。
ลุยหูเกรด H เกรด B เกรด A สองตัว
任せたぞ。
มึงตายแล้วไททัน กูบอกเลยมึง โดนหน่วยโดนหน่วยโดนหน่วยกูเนี่ย หน่วยกูนี่สุดยอด หน่วยดีไว้นี่สุดยอดบอกเลยบอกเลยบอกเลยค่ะ คอนบอกเลยค่ะไปเอาของแป๊บ
補給班か。助かる。
ฉันขอของหน่อย พอดีแก๊สฉันหมด
助かる。
เอาแก๊สมา
助かる。
ฉันต้องการแค่แก๊สเอาแก๊สมา
助かった。
มาจุดสีแดงครับ
やる。
ตัดแขน ตัดขา ตัดขา
おとなしくしてろ。
โอ้โหดาบหักดาบหัก
そんなこと急に言われても困りますよ。
ลุยเป็นพวกนั่นแหละ
まとめて相手してやる。
เฮ้ยรีบตัดเราตัดแขนเรามันกำลังกินพวกเรา
大概にしろ。
จุดพลุฮะจุดพลุเลย
そんな危険を冒そうと思ってんのか。
มึงตายแน่ ลุยเป็นพวก
俺の
เรียบร้อย ไปจัดการให้ท่านที่เหลือ
あの人正気じゃねえよ。マジでおかしいって。
そうだけどそろそろ慣れようよ。ハンジさん、昔から変わらないじゃない。
ตัวอะไรมา ตัวอีหยังมา มาอีกแล้วตัวนี้ตัวไฟได้เลย เส้นเลือด เรียบร้อยครับมันมาแล้วครับ อือเรียบร้อยแขนขาด เออ
当主じゃないか。捕獲されに出てきてくれたんだね。
โอ้โห เออ
巨人のくせになりてえな。一人でやれ。片付けるぞ。
เออ รีไว้ ปะ ตัวบน
ハンジさんのハンにはなりたくないかも。
ในป่าเลยวะเราดิเข้าป่าครับ ไป โอเคแม่งเกือบถึงป่า โอเคมันให้ตัดขาก่อน ตัดขา โอ้โหหน่วยเราหน่วยเรานี่ตัดขายังไม่ขาดเลยทั้งหน่วยเออ เออโอ้โหดูดาบจะพังเนี้ย ขอตัดขาหนึ่งก่อนนะ ขอตัดให้ได้ขาหนึ่งก่อนนะเออ ไม่ขาดอ่ะท่านผู้ชม โดนอีกแล้ว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอเคขาขาดข้างนึงละ ขอจัดการไททันดูก่อนได้ไหม ตรงอื่นมันง่ายกว่า
俺の敵じゃない。
ตัดแขนก่อน อืม โอเค
まとめて相手して。
เป็นแค่ไททันอย่าอย่ามา อย่ามานี่ อยากเดินไม่ได้ไหมอยากเดินไม่ได้ไหมอยากเดินอยากเดินไม่ได้ไหมฮะ อยากเดินไม่ได้อยากเดินไม่ได้ไหมอยากเดินไม่ได้ไหมอยากเดินอยากเดินไม่ได้ไหมฮะ หมาไปไกลๆก่อนได้ไหมโอเคขาขาดละ โอเคลุย ลุยพวกเราลุยแขนเนี่ยเอาเอาแขนให้ขาดเอาแขนเอาแขนให้ขาด เออ อืมอืม แขนเหลืองแล้วครับแขนแดงแล้วอืมอืมอืม เออเออเออ อีกแล้ว แสบตาไปซะ โอ้ยอย่าพึ่งสิ โอเค โอเคลุยต่อ
やる。
อืม ขาขาดขาดขาด อืมอืมอืม ทีสุดท้ายครับ เออเอออืมเรียบร้อย
俺の敵じゃない。
ฮู้ฮู้ ยอด
そんな。
無事か、お前ら。
สุดยอดครับ อ้าย
ああ、殺しちゃった。
黙れ、クソメガネ。
兵長、ハンジ分隊長、あの、あそこに。
อันโนโอสกุนิ อ๋อที่ไว้ตามแม่งโคตร
なんだ。
นั่นเด้อ อะไรนะ
さんじゅうよんかいめの腕章。
この兵士の手帳か。見ろ。
意味のある言葉を発した。
เหมือนเจออะไรสักอย่างนะครับ
表情を変えた。
ใคร
わた、おそらく人類史上
ใครแปลออกก็
初めて私は巨人と意志を通わせた。
นะครับ ใส่ไว้ ใน คอมเมนต์ด้วยนะครับมานั่งอ่าน
彼女を殺した巨人は知性を持っていたってこと？
โคตรดีว่ะ
これは。
โอเคจบไปแล้วนะฮะได้แรง A ก็ยังดีนะเวลสิบเก้าแล้วนะครับ โอเคครับก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับแชร์คลิปนี้นะทุกคนรู้จักผมมากขึ้นนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิป Attack on Titan ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวลงให้รวยๆนะบ๊ายบาย